สวัสดีค่ะ น้องมากับน้องพายุเอง
วันนี้จะมาอ่านหนังสือเรื่อง
จีจี้ดีดี
นะคะ
และและหน้าปกก็จะเป็นแบบ
นี่นะคะ เรื่องจีจี้กับน้องดีนั่นเอง โอเคค่ะ เปิดหน้าแรกก็จะเจอสองพี่น้องกำลังเป่าวันเค้กวันเกิดนะ
ไม่ใช่จีจี้เป็นพี่ดีดีหนึ่งวันเอ้ยหนึ่งปี
หนึ่ง
จีจี้อายุห้าปี ส่วนดีดีอายุสี่ปี จีจี้กับดีดีมีเพื่อนดีดีชื่อบีบี้มิมี่ลิลลี่ นีนี่และลีลา ถูกต้องน่ารักไป โก้ ส่วนคนสุดท้ายชื่อตีตี หน้าตาตีตีหัวรีรี ตา รีรี
ได้เลย ตาหนึ่งชั้น
ตา
ตีตี
ผมสีสี เนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็
สีใส่ลุงนะคะผมเขา
สี่ ไหน เห็นตรงนี้หรือเปล่าตรงเนี้ยน่ะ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 
นี่นะคะ ผมสีสีแล้วค่ะ
ก็มีสีเทาด้วย มีสีขาวด้วยอยู่ตรงเนี้ย
อ่าผมกดถูกนะ
ผมสีสี โอ๊ย อ่านไม่ออก
<laughs> ผมสี่สีและอะไรคะพี่รู้ช่วยน้องหน่อยค่ะ
นิสัยดี
นิสัยดี ไม่ตีเพื่อน ตีตีวิ่งมาหาจีจี้ดีดีมีบีบี้มีมี่ ลิลลี่ นีนี่และลีลา ตีตีชี้ให้ดูหมี
อย่างหน้าแต่ละคนนะคะ
ดูหน้า ว้าวโหว้าวโหว้าว
เพราะว่าเจอหมีนะคะแต่ว่าหมี มีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะ
โอ้โห
ว่าหมีข้างในจะเป็น หมีจริงหรือว่า คอสเพลย์ ค่ะเอานะ
คอเพลที่ไหน
ถ้าแต่งตัวเป็นหมีอ่ะหรือว่าเป็นหมีของจริง
เด็กๆวิ่ง ลุกลี้ลุกลน รีบหนีหมี หมีชื่อนีโน่ หมีนีโน่วิ่งรีเข้าหาเด็กๆ
ต่อไป หน้าต่อไปหมีโน่ อ่ะ เราเปิดใช่ไหม
เด็กๆวิ่ง หนีหมีนีโน่เป็นวงรีหมีเนโน่เวียนหัวเต็มที่ หัวอะ ถอดหน้ากากออกมาสักที อ้าวกิกกี้นี่เอง
อ้าว จบบอลี่
บูนนี่มีเรื่องน้องมีเรื่อง หมู
ตอนต่อไปนะคะ
สีชมพู ด้ว
เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปเลยค่ะ
ย นี่นี่นี่หน้าก็จะเป็นแบบนี้
โอเคค่ะไว้เจอตอนต่อไปนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะร่อนสนุกไหม แต่ก็เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย